โมเดียวกันหมดไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็อย่างเดียวกันหมดอันนี้มาจากคอบบ้าป่ะ
อันเดียวกันหมดเลย ใช่ค่ะที่คอบบ้า
จริงๆแล้วคอบบ้าผมถามหน่อย คุณขิงพอจะมีพรรคพวก
ค่ะ
ที่คุยเรื่องเข้าไปคุยกับที่ว่าชิ้นงานที่เขาเสียหายอะเขาเห็นเขาบอกขายอยู่พอจะแนะนำได้ไหม
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวหนูถามนะหนูให้ละกัน
ลองดูนะ
ค่ะ
เห็นว่ามันมีงานที่ตกเกรดอยู่หลายตัว
<laughs> ใช่ค่ะ เอาคอบว่าพนักงานตั้ง4,000กว่าคนนะเนาะของเสียวันหนึ่งเยอะมาก อันนี้ก็ทำเรือทั้งหมดเลย หนูจะดูความเก่งของพวกพี่ เพราะมันหนักมาก <laughs> มันจะช่วยไหวไหม